มึงอยากให้ชะลอมึงก็
ข้างในขึ้นไปดึงตัวเมื่อคืนนี้ตัวก็เบรกครับไม่ต้องห่วงไม่ชนแน่นอนนะครับ
ต้องมี
เอาแล้วห่วงล่างมีไว้ทำไม ห่วงหน้าเนี่ย
ก็คนนั่งหน้าจับ
มีออกมีคนนั่งหน้าด้วย
นั่งได้สองคนแต่ละคันนั่งได้สองคน
มันจะเป็นแค่วันวันที่อยาก
เอาเอาเอาแล้วเวลาลากขึ้นมาเขามีไปหน้าเนี่ย
คือมันจะขึ้นมาออโต้ มึงไม่ต้องเบรกแล้วตอนขาขึ้น
มันเป็นโซ่ฮะโซ่ดึงขึ้นมา
เริ่มเป็นโซ่เลย
เราได้อวดเขาหน่อย ผมนั่งคนละคันนะ
ได้ครับ นั่งคนละคันก็ได้สองคนคันก็ได้ แต่ว่าคนบังคับอยู่ข้างหลัง มันจะมีช่วงที่เร็วแบบว่าฟื้นฟื้นอย่างเงี้ยแบบ
ลงแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ใช่ดัน
อ๋อดึงเนี่ย สองข้างเนี่ยโอเค
ต้องดูสองข้างเอา
นี่มันไม่เหมือนที่ดึง
ไปเลยก็ได้
เดี๋ยวก็
ดึงแรงนี่ มันเบรกเองเหรอเวลาจะ
อันนี้ใช่ครับอันนี้ประจำของไฟแดงครับ
แค่ถ่ายกล้องนี้ก็ถ่าย ลองนั่ง เดี๋ยวหน้ากล้องเอา เอาวิว
ต้อง ต้องจับสองมือนะครับ ต้องเก็บกล้องนะเพราะไม่งั้น ไม่อยู่นะ
ไม่เวลาเคยนั่งแล้ว
เคยนั่งแล้วใช่ไหมเอาอยู่นะ
จะรับผิดชอบตัวเอง
ระวังกล้องตกด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวจะเก็บช็อตเนี่ย
เมื่อไก่ สั้น
ยาวไป
ไปเลย
เข็นไม่ไป
ดัน
ดันเข้าหาตัวจะเบรกแต่เดี๋ยวตอนนี้มันยังล็อกอยู่
อืม
ไปเลยไปไป
เขายังไม่ให้ไป
โอเค
ดันข้างหน้าใช่ป่ะก็ไปเลยใช่ป่ะ ถ้าเบรกนี่ดึงเข้าหาตัว
ใช่ โอเค รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปด้วยกัน โอเคไหม ดันข้างหน้าไป ดึงคือเบรก โอเค มาข้างหน้าเลยไหมดันสุดเลยสุด
ดันสุด
โอเค โอเคไปแล้วไหมไปเลยดันสุดเลยไหม
ไปเลยดันสุดเลย
ดันสุดโอเค
รอเฮียก่อนรอเฮียก่อน เฮ้ย
Push forward on the brake handle to increase your speed. Pull back or release the brake handle to slow down.
รออยู่อะ
Riding too fast or too close to the car in front of you puts everyone at risk.
앞에 루지와 충돌하지 마세요. Không được tông vào xe phía trước và không được dừng hoàn toàn trên đường trường, trừ trường hợp dừng để tránh va chạm.
Do not hit the car in front of you and do not come to a complete stop on the track except to avoid a collision.
มายังมายัง
Do not use your phone or selfie stick while riding the coaster.
โอ้มีสไลเดอร์ทางนู้นด้วย
You are responsible for controlling the speed of your car and avoiding collisions using manual brake.
หนีเฮีย
Riding too fast or too close to the car in front of you puts everyone at risk.
Không được tông vào xe phía trước và không được dừng hoàn toàn trên đường trường, trừ trường hợp dừng để tránh va chạm.
Do not hit the car in front of you and do not come to a complete stop on the track
รอเฮียก่อน
except to avoid a collision.
내리막길을 출발하면 휴대폰이나 셀카봉을 사용하지 마세요. Không sử
อ้าวอ๋อ อยู่ตรงนี้เอง
để chụp ảnh khi đang ngồi xe trượt.
Do not use your phone or selfie stick while riding the coaster.
เอาไป ต่อ
닷달라에서는 고객님은
โอ้ยหมวกจะหลุด
You are responsible for controlling the speed of your car and avoiding collisions using manual brake.
อ๋อบางคนเขาก็เดิน ไม่ต้องเสียค่ารถ ไหนแล้วเฮีย โอ้ยไม่ได้แล้วตรงนี้ต้องเร็วๆ ไหนละเฮีย โอ้ยเก่งจนเมื่อยเลยเอามาเร็วๆ มาปล่อยยาวมาเลย ตามมาเลย ถึงแล้ว อ่ะปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน เสียงนี่มั้ง นี่มั้ง โอเค
จะไม่เอาใส่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นแล้วไปขึ้นทางด้านโน้น
อ้วกออกมาหมดเลยรองเท้าเนี่ย
ไป แล้วก็ต้องเดินลงต่อ ไป ไปเอาวิวกาแฟ กาแฟมาเอาวิวกาแฟมาเฮีย เก้าโมงยี่สิบ น้ำก็พอประมาณค่ะ รู้สึกจะน้อยกว่าคราวที่แล้วอีกนะ คราวที่แล้วน้ำเยอะกว่านะเฮียเนาะ
เฮ้ยความจริงนี่หน้าฝนนะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนำเอาไมโครโฟน ร้านค้าหน้าน้ำตกค่ะ และมากันอีก ครั้งที่สอง มาได้ไง จุดประสงค์คือไม่ได้อยากมาที่นี่ แต่อยากมาที่ยาจาง จะลุยขึ้นไปไหมล่ะครั้งที่แล้วเรายังลุยขึ้นไปเลยปะเขามีเวลาให้ถึงกี่โมงเขาบอกกันปะ
อะไร
เอ๊ะเมื่อกี้น้องน้องจ๋าเมื่อกี้ไกด์เขานัดเวลากี่โมงคะ
ห้าโมงครึ่งป่ะ
แปดโมงยี่สิบ นี่เก้าโมงยี่สิบ
เก้าโมงยี่สิบนะคะขอบคุณค่ะนี่นี่แฝดกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ว่าแล้ว <laughs> น้องเป็นแฝด
ร้อยแปดเหรอ
นะขอบคุณค่ะ ไปเก้าโมงยี่สิบ ดาลัด ยาดา ค่ะตรงนี้เรายังไม่เคยมา เราไม่ได้มาคราวที่แล้ว แอบดูน้ำตก
หนึ่งสอง
เดี๋ยว ให้น้องจับหน้า
หนึ่งสอง
เอาอีก เอาอีกเอาอีก
ไม่มี
สวยนะให้ถ่ายแล้ว
โอเคหนึ่งสอง ครับหนึ่งสองสามโอเค โอเค
ถ่ายถ่ายให้หน่อย มาเดี๋ยวเราถ่ายให้โอ้ขอบคุณค่ะ มาเห็นค่ะ ไปค่ะ กลับแล้ว
ไปแล้ว ยังไงวะ
อ่าไป หมวกจะหลุด
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้โห เอา นี่นี่เขาลดไขมันให้แล้วตอนนี้ เออ
โอ้ย โอ้ ถ้ามาคนเดียวก็นั่งสบายๆเลยใช่ป่ะ
อืม
อืมจะต้อง
เกรงใจคนข้างหลัง
เกรงใจทำไมอ่ะ เออ
Để giảm tốc độ, hãy kéo tay phanh về phía sau hoặc thả lỏng tay cầm phanh.
โอ้โหขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้นเพราะว่าคนเวลาจะไอ้เนี่ยโยกคันโยกอ่ะมันลำบากนะเฮียนะ
อ่า
ข้างๆเป็นป่า
เออบนมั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 นเขียนว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
ฮะ
ข้างๆเป็นป่า โอ้ยเหนื่อยเมื่อยแล้ว กำลังจะขึ้นมาข้าง